รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดชลบุรีทหารยามหนีตายเก๋งซิ่งพุ่งชนป้อมจุดรักษาการพังยับตัวเองบาดเจ็บสาหัส เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกฐานิชทีภักดีรองสารวัตรสอบสวนสภ.สัตหีบได้รับแจ้งรถเก๋งพุ่งชนป้อมทหารจุดรักษาการกองรักษาความปลอดภัยกรมสรรพาวุธทหารเรือบริเวณทางเข้าหาดสอท่าเรือทุ่งโปร่งหมู่ที่สี่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลังได้รับแจ้งความจึงได้รุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลอาภรพรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานหน่วยกู้ชีพงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งมาสด้าสีขาวทะเบียนยอหญิงสฤษีสองเจ็ดแปดเจ็ดกรุงเทพมหานครในสภาพพังและพุ่งชนป้อมทหารจุดรักษาการจนพังเสียหายรถพลิกตะแคงข้างอยู่ในป้อมพังยับเยินโดยภายในห้องโดยสาร พบคนเจ็บทราบชื่อคือนายทรงวุฒิทาละถินอายุสี่สิบปีติดอยู่ในห้องโดยสารเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือนำออก มาได้อย่างปลอดภัยก่อนจะปฐมพยาบาลในสภาพได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสก่อนช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมทหารเรือสอบถามทหารที่เข้าเวรยามจุดรักษาการทราบว่าขณะยืนเวรยามหน้าจุดรักษาการเห็นรถเก๋งคันดังกล่าววิ่งออกมาจากค่ายทหารเพื่อจะมุ่งหน้าออกไปทางถนนสุขุมวิทด้วยความเร็วขณะนั้นตนกำลังยืนยามได้ยินเสียงเบรกดังตนกับเพื่อนพลทหาร อีก คนที่เข้าเวรยามต่างวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางเพื่อหนีเอาตัวรอดและหนีตายก่อนที่รถจะพุ่งเข้าชนป้อมจุดรักษาการอย่างรุนแรงจนพังเสียหายตนจึงวิ่งมาดูคนขับเห็นติดอยู่ภายในรถจึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำบันทึกที่เกิดเหตุก่อนจะเรียกคนขับรถเก๋งมาสด้ามาสอบสวนเพื่อดำเนินการชดใช้ของหลวงที่เสียหายและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป